สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษค่ะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม 2565 นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่แม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีเมษลัคนาเมษแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2565 นะคะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขนะคะ สุขกายแล้วก็สุขใจด้วยนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ ขอให้สมปรารถนานะคะ ในทุกๆเรื่องทุกๆคนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณคือชาวธาตุไฟนะ ขอดูอดีตก่อนนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ Wheel of Fortune 3 ดาบ และเป็นไพ่3ถ้วยค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษน่าจะ เขาเรียกว่า คุณอาจจะคบเด็กอะ หรือตัวคุณอาจจะเด็กก็ได้นะ เรารู้สึกว่าการคบกันเนี้ยมันมีปัญหามากมาย ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เด็กกว่ามากๆ หรือว่าแบบนิสัยเด็กติดเพื่อน คือไม่อยากจะมองว่ามันเป็นรักสามเศร้าเนาะ อาจจะเป็นแบบเขาติดเพื่อน นิสัยติดเพื่อน ชอบความสังสรรค์เฮฮาในเรื่องของความรักไม่ค่อยจะอยากจะจริงจังสักเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่จักรวาลหมุนวนมาให้เจอกันอะ มาให้เจอกัน ตอนแรกๆก็ดีค่ะ แต่ว่าพอนานๆไปปัญหามันเริ่มเยอะ ยิ่งคนที่มีอายุต่างกันมากๆ7ปี10ปีขึ้นไปเนี่ยปัญหาก็ยิ่งเยอะ คนที่เด็กกว่าก็ติดเพื่อนนะคะติดความสุขสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้เยอะแยะมากมาย ไม่ค่อยจะจริงจังกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ กับอีกคนนึงนี่คือแบบ เขาเรียกว่าจริงจังมากเกินไป นะคะ ซีเรียสในความสัมพันธ์มากเกินไป อยากจะพัฒนาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีความมั่นคงเร็วๆแต่ความสัมพันธ์นี้คนสองคนมันก้าวไม่เท่ากันคนนึงวิ่งคนนึงแบบ เดินก้าวนึง พักเดินสองก้าวก็พักอะไรอย่างเงี้ย มันเลยไม่เท่ากัน นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะในช่วงวันที่ 1-15 มกราคม 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยเนาะจะได้รับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะในช่วงวันที่ 1-10 1-15 มกราคม 2565 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่9ดาบก็ใช่สิก็สมควรเครียดอยู่หรอก คิงถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะไพ่เด็กขึ้นมาอีกแล้วนะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุไฟเมษธาตุไฟมิถุนตุลกุมขอโทษค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือว่าธาตุลมมิถุนตุลกุมขึ้นมา3ธาตุนะคะดิน ลมแล้วก็ไฟนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคนน้อยกว่าเขาก็ได้คุยกับใครก็ได้นะคะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเหมือนกับ ตอนแรกมันเป็นไพ่คิงถือเหรียญอะ แต่ว่าสถานการณ์อะมันได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ดังนั้น คนหนึ่ง ความสัมพันธ์ยึดมั่นยึดติดผูกพันจริงจังเป็นคิงถือเหรียญแต่ในความสถานการณ์ต่างๆมันเป็นเด็กถือเหรียญ ความสัมพันธ์ลดลงนะคะ ความสำคัญความมั่นคงลดลง ลดลงนะคะ แต่ว่าก็ยังอยากจะมองอนาคตร่วมกัน ก็ยังอยากจะมีอนาคตที่ยาวไกล แต่เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เด็กมากๆอีกฝ่ายหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะไม่จริงจังกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เครียดค่ะ ก็มีความกังวล ก็มีความเครียด ก็คิดอยู่ว่า เอ้ย ความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ไกลขนาดไหน จะพัฒนาได้มากขนาดไหน มีความกังวล มีความวิตกกังวล มีความกลัว มีความแบบ เขาเรียกว่าเครียดอะเครียด เครียดกับความสัมพันธ์นี้มากๆ เครียดกับความแบบเป็นเด็ก เครียดกับความไม่จริงใจ เครียดกับความไม่จริงจัง กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เหมือนกับอาจจะต้องแบบปรับลดความสัมพันธ์นี้ลดลงหรือเปล่า ก็ในเมื่อเขา ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญสักเท่าไหร่ ในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่จริงจัง แล้วเราควรจะ ลดความจริงจังลงไหม ลดความคาดหวังลงไหม อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะต้องกลับมานั่งคิดเนาะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมเนาะ เอาคำใบแรกด้วยเป็นไพ่3ไม้เท้านะคะ ไพ่5เหรียญค่ะ 1ดาบนะคะ และเป็นไพ่5ดาบ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มันรู้สึกว่าในอนาคตอะมันจะมีคนยอมแพ้จริงๆมันเป็นไพ่ของคนที่ยอมแพ้แล้วก็ขอหันหลัง แล้วเมื่อคนใดคนหนึ่งยอมแพ้แล้วหันหลังให้อีกคนนึงอ่ะเพิ่งจะรู้ตัวแล้วจะตามอ่ะจะตาม ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ในเมื่อในอนาคตมันยังมีการตามกันและกันกลับมาดังนั้นก็อย่าให้ถึงขั้นกับ มีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ต้องยอมแพ้และหันหลังเลยนะคะ เพราะว่ายังไงไม่รู้สึกว่าก็ยังหนีกันไม่พ้นอยู่ดียังตัดกันไม่ขาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำไว้ได้เรื่องไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ2เหรียญและเป็นไพ่ Hierophant นะคะชาวราศีเมษและลัคนาเมษไพ่ทาโร่แนะนำว่าก็ลองดูนะลองดูลองประคับประคองลองคุยกันดูค่ะ ลองประคับประคองความสัมพันธ์นี้ลองพูดคุยลองสื่อสารอย่างเงียบไพ่บอกว่าถ้าเงียบไปมันไม่มีประโยชน์อะไร จะดีหรือว่าจะไม่ดีปัญหาต่างๆจะปรับจูนเข้ากันได้ไหมอยู่ที่การคุย ถ้าหากว่าคนทั้งคู่ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในชีวิต ก็ต้องคอยช่วยกันประคับประคอง เพราะว่าคนนึง take action แต่อีกคนนึงไม่สนใจมันก็เหนื่อย มันก็ไปไม่ได้ ความสัมพันธ์มันก็ไปข้างหน้าไม่ได้ จะลากกันไปมันก็สมบุกสมบันเกินไปอะเนาะ ดังนั้นก็ต้องคุยกันค่ะ ต้องมีอันดับแรกต้องมี mindset ที่ไปในทิศทางเดียวกัน ต้องมีความคิดต้องมีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันก่อน ต้องมีความอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในชีวิตก่อนนะไม่อย่างนั้นถ้าหากว่า หมด energy หมด passion ในตัวกันและกันแล้ว ก็ไปด้วยกันไม่ได้นะคะ ก็ลองปรับดูก็แล้วกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ